ถามจริงๆครับ ท่านคิดว่ามีไหมครับ วิธีการที่แบบชัดเจนและเรียบง่าย ที่จะช่วยให้ คนไทยสังคมครอบครัวหน่วยงาน ชาติบ้านเมือง หรือแม้แต่โลกทั้งใบเนี่ย ดีขึ้น ดีขึ้นได้ไม่ยากด้วย เอาเป็นว่าดีขึ้นได้ง่ายด้วยเนี่ย ท่านคิดว่ามันจะมีวิธีไหมครับอ่ะ ผมบอกเลยนะครับ สมมุติว่าพวกเราดูวิดีโอนี้ แล้วบอกต่อวิดีโอนี้ไปเนี่ย คำตอบจะชัดเจนอย่างมาก มันเป็นภาพอย่างนี้ครับ คือคนเราเนี่ยเรามา ทำงานร่วมกันเรามาคุยกันได้หลายแบบ แต่เรามาคุยกันเพื่อให้ได้คำตอบเลย ทุกคนไปหาคำตอบมาว่า ทำยังไง ถึงจะดีได้จริง ดีได้ง่าย ปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาคือพวกเราไม่บอกต่อวิดีโอ ปัญหาก็คือพวกเราไม่มาคุยกัน คุยกันเสร็จปุ๊บ ต่างคนต่างก็มีคำตอบ หลายคนคำตอบต่างกัน จากนั้นครับ เอาคำตอบมาร่วมกัน ร่วมกันพัฒนาคำตอบ ลองดูครับ ผ่านไปสักระยะหนึ่ง คำตอบมันจะชัดเจน และใช้การได้ดียิ่งขึ้น ทุกท่านครับ ผมไม่ได้มามือเปล่า ผมมาบอกว่าผมค้นหามาตามลำดับ ก็ไล่ไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆได้นะครับ สามารถนำมาเติมเต็มคำตอบนี้ได้ ผมไม่เจอว่าตอนนี้เนี่ย ผมทำง่ายๆ อยู่2จุด 2ปมง่ายๆ เหมือนกับก้าวเดินซ้ายขวา เลือกให้ดี ลุยให้ดี เลือกให้ดี ลุยให้ดี ให้นานให้ถึง เรามาคุยกันครับ ทุกวันนี้เนี่ย ผมก็เป็นคนที่แบบอัดวิดีโออะไรก็ไม่รู้เรื่อง คนอะไรพูดไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าใครก็แล้วแต่มานั่งคุยกับผม แล้วมาตอบกันจริงๆ มาคุยกันจริงๆว่าทำยังไงนะถึงจะดีได้จริง ดีได้ง่าย ไปทำความเข้าใจให้กระจ่างว่า เลือกให้ดียิ่งขึ้น ลุยให้ดียิ่งขึ้นคืออะไร ผมว่าเราจะเจอคำตอบ ซึ่งผมก็มีคำตอบอยู่แล้ว ที่จะมาเติมเต็ม 2 ปม 2.29 นี้ เลือกให้ดี ลุยให้ดี เพื่อให้เข้าใจนะครับ ผมจะยกตัวอย่างว่า ชีวิตคนเราเนี่ยมีค่ามาก มีค่ามากยังไง นึกภาพครับ ในพื้นที่แห่งหนึ่งของประเทศไทย คนปลูกสับปะรดกันเยอะมาก แล้วสับปะรดเนี่ยบางทีมันก็ล้นตลาด ราคามันก็ตก มีคนหัวใสไปตั้งโรงงาน โรงงานมีกระบวนการตั้งแต่คัดเลือกสับปะรด มีการล้าง มีการปอก มีการแปรรูป จนกลายเป็นสินค้า จากสับปะรดลูกนึงเนี่ย 5 บาท 10 บาท โอ้โห มูลค่าเพิ่มอย่างมาก ส่งขายต่างประเทศด้วยนะครับ นำเม็ดเงินเนี่ย เข้ามาในประเทศไทย ทุกท่านครับ สับปะรดเนี่ย ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยบางทีมันก็กลายเป็นแบบของมีราคาน้อย บางทีมันล้นตลาดอะ เคยเห็นไหมครับชาวสวนปลูกพืชเยอะแล้วเราทิ้งแต่ถ้าเราสร้างกระบวนการที่เหมาะสม เหมือนกับคนเราเนี่ย การที่เราให้คนไปสัมผัสประสบการณ์คุณภาพ ไปผ่านกิจกรรมคุณภาพ ไปผ่านหลักสูตรคุณภาพไปผ่านการโปรแกรมคุณภาพ เวิร์กช็อป roadmap คุณภาพเนี่ยทั้งหมดผมไม่ได้อวดเก่งนะครับผมอยากขอร้องให้พวกเราบอกต่อวิดีโอนี้ผมหน่อยเพราะผมไม่ได้เก่งแต่มีคนไทยจำนวนมากที่จะเก่งที่จะรู้จุด รู้จังหวะจับจุดได้จับจังหวะได้ ว่าทำยังไง คนสังคมกลุ่มคน ถึงจะดีได้จริงดีได้ง่าย คำตอบที่ท่านคิดแล้วออกมาเองซึ่งจริงแล้วเนี่ยผมก็บอกไว้ในวิดีโอต่างๆหมดแล้ว นะครับมันเหมือนกับเด็กคนนึงอยากเป็นนักฟุตบอลเนี่ยเขาไปเตะฟุตบอลแป๊บเดียวนะ เขาไม่เก่งหรอกแต่เขาเตะมาตั้งแต่4 ขวบ 5 ขวบมุ่งมั่นตั้งใจผ่านการฝึกมาตามลำดับมีฝึกแบบเข้มข้นมีฝึกแบบฉลาดมีฝึกแบบ มีแบบอย่างมีขั้นตอนอย่างเหมาะสม เขาก็จะกลายเป็นนักฟุตบอลที่เก่งมากๆแปลว่าอะไรครับคนเราฝึกได้ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างขึ้นมาได้มันมีกระบวนการของมัน ทุกท่านครับเราเคยเห็นไหมครับ สมัยก่อนเนี่ย มีต่างชาติเอาเรือมา2 ลำ แล้วทำให้เราต้องสูญเสียอะไรบางอย่างได้เรือรบอะนะครับเพราะว่าอะไรครับวิทยาการที่ก้าวล้ำ ทุกท่านครับ แนวคิดของการที่เราไปลองอะไรบางอย่าง แล้วเข้าถึงมันซึ่งจุดในการลองเนี่ย ผมบอกไว้อย่างชัดเจน ผมไม่ใช่นักอธิบาย แต่ผมเขียนออกมาได้ แล้วก็พร้อมที่จะเล่นกับพวกเราทุกคน มันคือรสชาติชีวิตอีกรูปแบบหนึ่ง ของการที่เรามานั่งคุยกันนะเฮ้ยโจทย์ของเราคืออะไรอ๋ออะไรล่ะที่จะช่วยให้พวกเราดีได้จริงดีได้ง่าย เราคุยกันทุกวันน่ะ นะครับไอ้จุดที่ดีได้จริงดีได้ง่ายเราคุยกันทุกวันนึกภาพนะครับนึกภาพจริงๆถ้าไม่นึกมันก็จะไม่รู้นะครับจากนั้นครับกลุ่มคน ที่มาคุยกันว่า เลือกให้ดีดียิ่งขึ้นคืออะไร ลุยให้ดี ดียิ่งขึ้นให้นานให้ถึงคืออะไร ผมยอมรับครับผมชื่อดามธีรธรรมานุษย์คำตอบเนี่ยผมได้พูดไว้พอประมาณแล้ว แต่ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจอีกก็คือ เราเห็นภาพอะไปเป็นนักร้องวงดังเลยแล้วเขาเต้นท่าทางต่างๆโอ้โหเขาเต้นน่าดูเราแบบชื่นใจที่ได้เห็นนักร้องหุ่นดี ทั้งหญิงและชายนะครับเต้นเขาเต้นได้ยังไงแต่ถามว่า เกิดจากอะไรครับเขาเต้นเนี่ยโอ้เราเต้นไม่ได้เหมือนเขานะแต่เขาฝึกครับ แปลว่าอะไรครับการที่เรากระจ่างการดีได้จริงดีได้ง่ายกระจ่างการ เลือกให้ดีดียิ่งขึ้นลุยให้นานให้ถึงยิ่งขึ้นแน่นอนคำตอบ มันอาจจะมีหลายข้อมันอาจจะมีหลายจุดเหมือนการเต้นซึ่งอาจจะมีหลายจุดมีหลายท่าทาง แต่การที่เราไปเล่นกับมัน ไปกระจ่างไปทำให้เกิดขึ้นจริง ไปถึงจุดหนึ่งเราจะเป็นปกติ ทำได้ดีเป็นปกติ กับการดีได้จริงดีได้ง่าย เลือกให้ดี ลุยให้นานทำให้นานนะครับให้ถึงให้ดียิ่งขึ้นทุกท่านครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเพราะว่าคำตอบจริงๆแล้วผมบอกหมดแล้วแหละในวิดีโอหมายเลขต่างๆนะครับก่อนหน้านะครับแล้ว ไม่ค่อยมีคนดู ก็เลยมาบอกว่าอยากให้ย้อนกลับไปดูเรามาเติมส่วนผมคืออะไรครับขอแค่คนเอ่ยปากว่าดาม คนน่ะมาคุยกับผมคุยหลายเรื่อง นะครับแต่ผมอยากให้เราคุยกันเรื่องนี้ คุยมันทุกวันที่มาคุย นะครับแล้วไปทำจริงๆแค่นั้นจริงๆแล้วเรา ก็จะดีได้จริงดีได้ง่ายเราจะเป็นนักเลือกตัวเลือกของเรา ตรวจสอบชีวิตตัวเองได้นะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราได้เลือกไหม แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันส่งผลดีไหม โอ้โห คนเนี่ยไปเตะฟุตบอลประเดี๋ยวประดาวกับคนที่ฝึกฟุตบอลนานๆนะครับเขาได้รับรางวัล จากการเตะฟุตบอลนั้น ทุกท่านครับ ผมมั่นใจครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอหมายเลข563การที่พวกเราย้อนกลับไปดูสัก100วิดีโอก็แล้วกันผมว่าเติมเต็มตรงนี้เราจะนำไปสู่การพัฒนาตนเอง พัฒนาทีมงานกลุ่มคนนะครับหน่วยงานชุมชนสังคมได้คำตอบเนี่ยมีทั้งหมดอยู่แล้วแต่คำตอบที่ชัดเจนที่สุดก็คือ คำตอบที่ท่านมั่นใจแล้วท่านดึงมาใช้จริงๆเพื่อให้เกิดเงินจริงเกิดความสุขจริงเกิดความรู้ความเข้าใจในชีวิตจริงพึงพอใจกับชีวิตของท่านจริงๆถามว่าทำไมผมถึงได้มาขอร้อง ให้บอกต่อวิดีโอให้ไปลองหาชี้จุดง่ายๆที่สุดละเท่าที่ทำได้เพราะว่าอะไรครับผมรักจริงๆผมอ่านเกมโลกอ่านเกมสังคมจริงๆแล้วเล็งเห็น ว่าขอเพียงนะครับ พวกเราเนี่ย ไปลองเราจะรู้ได้เลยว่าชีวิตอะ ถามว่า เราหาเงินทุกวันนี้การหาเงินการทำตามเงื่อนไขตามหลักของทุนนิยม ตามหลักของระบบต่างๆเนี่ย กับการที่เรารักกันได้จริงเป็นญาติกันได้จริง เนี่ยเราเห็นหน้ากันเนี่ยเราไม่บอกว่าไอ้คนนั้น มีเงินน้อยคนนั้นมี ไอ้ตำแหน่งหน้าที่ยศศักดิ์น้อยแต่เรามองว่าเขาเป็นญาติแล้วเขาก็มองว่าเราเป็นญาติอะไรมันดีกว่ากัน การสร้างสังคมแห่งการเป็นญาติกัน คุ้นเคยจนเป็นญาติกัน รักรู้สึกดีและทำดีต่อกัน นี่คือคำตอบของมนุษย์ ยุคต่อๆไป ท่านไม่ต้องเชื่อผมท่านแค่บอกต่อวิดีโอนี้ไป นะครับไม่ต้องเชื่อผมเลยเพราะว่า ผมเป็นคนบ้าโอเคไหมครับผมคือคนบ้าในสายตาของหลายๆคน แต่อาจจะมีบางคนที่ไม่มองว่าผมเป็นคนบ้า แล้วมาทำทุกวันไปดูประวัติของนักฟุตบอลที่มีชื่อมากๆของประเทศไทยก็ได้ เขาเตะฟุตบอลมานานจนเขาเก่ง ร่างกายเขาไม่ต้อง ใหญ่โตอะไรมาก แต่เขาเก่งฟุตบอลแล้วฟุตบอลเนี่ยนอกจากจะเลี้ยงเขาแล้วเนี่ย ยังเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วย ต้องทำให้นานครับของดีจริงเนี่ยกว่าจะเจอมาเนี่ยต้องทำให้มันนานนะครับบางครั้งเนี่ยเราใช้ชีวิตไปโดยที่ไม่เข้าถึงสิ่งดีๆสิ่งดีๆที่มีอยู่ในตัวเรา ทุกท่านครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ พิสูจน์จะมองว่าผมเป็นบ้าก็ได้ แต่อย่ามองคนเดียว ให้คนทั้งประเทศไทย มองเลยว่าผมเป็นบ้า นะครับเพราะว่ามาเล่นกันง่ายๆใครล่ะจะเล่นใครล่ะที่จะมาเล่นกับฉันใครล่ะที่จะมาเล่นกับเรา นะครับขอแค่คนนั้นคนพันคนน่ะในประเทศไทยสมมติว่าคนพันคน มองว่าผมเป็นคนบ้าแต่คนที่ 1,001 มองว่าเฮ้ยลองสักตั้งหนึ่ง ทุกท่านครับ เราก็จะได้แบบอ่ะโอ้โห หลักหมื่นคนเลยนะ 70,000 คนถึงไหมครับถ้าพันคนหนึ่งอะถ้า10คน มองผมว่า10คนมี1คนน่ะมองผมว่าดีแล้วไปลองโอ้ก็ตั้ง7ล้านคน ถ้า100คนก็เหลือ 700,000 ถูกไหมครับ ถ้าพันคนก็เหลือ 70,000 อ่ะโอ้โหคน 70,000 ครับที่มาเล่นเกมนี้ด้วยกัน ขอเถอะนะครับ บอกต่อแนะนำวิดีโอให้ผมหน่อยผมก็จะกราบขอร้องทุกคนแหละอยากมองว่าผมเป็นบ้าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่วิถีของยุคต่อไปคนที่รักรู้สึกดีมองกันว่าเป็นญาติพึ่งพาอาศัยกันจริงจริงใจต่อกันแฟร์ต่อกันจริงๆอ่ะ พี่ครับ ลองดูครับ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องมาแฟร์ต้องมาจริงใจ เลิกคดโกงเลิกมีวาระซ่อนเร้นผมไม่ได้บอกอย่างนั้น แต่ผมว่าเปิดโอกาสให้คนบางคนน่ะ ได้มาลองแบบนั้นน่ะเอาไหมล่ะ โอเคไหมครับเอาไหมล่ะแค่นั้นเองแล้วเปิดโอกาสยังไงอ่ะไม่ต้องเสียเงินสักบาทบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ไป เนี่ย ง่ายๆแค่นี้เอง คือคนเราลองได้หลายแบบเคยเห็นไหมครับคนไปลองเล่นเกมจนติดเกมก็มีคนไปลองเสพยาก็มีแต่นี่ลองบอกต่อวิดีโอ แล้ว ลองมาเจอคำตอบดีๆ ในแบบฉบับของท่านเองจากคลิกแรกขอแค่มาลองทุกวันน่ะเดี๋ยวจะเจออะไรบางอย่างเองแต่ผมกลัวพวกเราบอกว่าผมเป็นบ้ามากเกินไปผมเลยขยายความนิดนึงแค่นั้นแหละ นะครับผมชื่อดามธีรามานุษครับเป็นคนไทยอยู่ประเทศไทย รักไทยจริงและเหมือนกับหลายๆท่าน ซึ่งรักชาติบ้านเมืองจริงบางคน แสดงออกได้ดีกว่าผมอีกขอฝากติ่งอีกนิดนึงในการแสดงออกก็คือ ให้ญาติทั่วไทยได้พิสูจน์แนวทางแบบ ที่เรียบง่ายเช่นนี้ ขอบพระคุณครับ